สวัสดีครับ กลับมาพบกับอาสาพาตะลุยอีกครั้งนะครับ วันนี้ผมจะพามาดื่มกาแฟปางขอนนะครับ กาแฟที่รสชาติดีดั่งสวรรค์ประทานมาให้เลย ก่อนจะไปพบกับความอร่อย รบกวนกดไลค์กดติดตามอาสาพาตะลุยไปด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดความอร่อยในคลิปต่อๆไปนะครับ สำหรับคอกาแฟที่ชอบดื่มด่ำรสชาติความกลมกล่อม ความหอมของกาแฟเมืองเหนือเนี่ย คงไม่มีใครไม่เคยลองกาแฟปางขอนแน่นอนนะครับ และกาแฟปางขอนที่เราเคยดื่มเนี่ยจะมีหลายๆที่เลย ไม่ว่าจะเป็นในตัวเมืองเชียงใหม่เชียงรายมีขายหลายที่เลยครับ แต่ว่าต้นตำรับจริงๆแล้วเนี่ยอยู่ตำบลห้วยชมพูอำเภอเมืองเชียงรายนะครับ สามารถขึ้นไปได้หลายทาง แต่ที่ผมไปเนี่ย จะขึ้นไปทางเลยน้ำตกขุนกรณ์ขึ้นไปนิดนึง จากปากทางเนี่ย ทางขึ้นไปเนี่ยขึ้นไปสิบห้ากิโลนะฮะ ทางจะเป็นอย่างที่เห็นเลย สมบุกสมบันทางสวนเลนได้แค่คันเดียว ต้องระมัดระวังด้วยนะฮะ ตลอดทางที่เราขับขี่ขึ้นไปนี้ทางไม่ได้ดีเลยนะครับ เพราะว่าจะเป็นหลุมเป็นบ่อแตก แล้วก็เป็นหญ้าปกคลุมสองข้างทางตลอดเวลาเลย บางทีรถสวนมาก็ต้องแอบสุดหลบนิดนึง ค่อนข้างที่จะอันตรายอยู่เหมือนกัน ต้องใช้ความระมัดระวังเป็นอย่างมากเลยครับ เพราะว่าโค้งค่อนข้างเยอะ แล้วก็หญ้าค่อนข้างแยะเลย แต่โดยส่วนตัวแล้วการันตีได้เลยนะครับ ถ้าเกิดว่าไปถึงแล้วเนี่ยได้ดื่มกาแฟของที่นั่นแล้ว อืม ถึงใจอย่าบอกใครเชียว เส้นทางเส้นนี้ปกติก็จะมีชาวเขาที่อยู่ด้านบนเนี่ยสัญจรไปมาอยู่บ่อยๆตลอดเวลานะครับ แต่ถ้าหากช่วงเทศกาลเนี่ยหน้าหนาว คนจะนิยมขึ้นไปท่องเที่ยวชมดอกพญาเสือโคร่งซึ่งมีความงดงามแล้วก็ออกดอกบานสวยงาม จึงเป็นจุดที่นักท่องเที่ยวจะไม่พลาดเลยที่จะขึ้นมาถ่ายรูปในช่วงหน้าหนาวครับผม เพราะฉะนั้นในช่วงฤดูไฮซีซั่นเนี่ยจะไม่แปลกใจเลยที่จะมีรถ ขึ้นไปทานกาแฟแล้วก็ขึ้นไปถ่ายรูปดอกพญาเสือโคร่งกันอย่างหนาแน่น เลยต้องขับรถต่อๆตูดกันไปค่อยๆขับอย่างช้าๆระมัดระวัง และไม่ว่าท่านจะขับขี่ขึ้นมาด้วยรถเกียร์ธรรมดาหรือว่าเกียร์ออโต้ควรจะใช้เกียร์ต่ำด้วยนะครับ ไม่งั้นรถท่านจะพุ่งจะลาดจะลาดจะไม่ปลอดภัยเอาครับผม พอเราทะลุทางสมบุกสมบันมาสิบห้ากิโลแล้วเนี่ย เราก็จะพบกับร้านกาแฟปางขอนที่เราตามหาจนได้ครับผม สภาพภายนอกของร้านนะครับ ก็จะเป็นเพิงไม้ทำด้วยตกแต่งด้วยไม้ตลอดทางเลย ดูเก่าๆ ดูคำๆ ตามสไตล์ของภาคเหนือ พอเราเข้ามาในร้านแล้วนะครับ ก็จะพบกับเคาน์เตอร์บาร์กับพี่เจ้าของร้านที่เป็นผู้หญิง ซึ่งทำกาแฟอยู่คนเดียวเลย ขายเอง ชงเอง คนเอง ทอนเงินเอง ทำทุกอย่างทั้งหมดด้วยตัวเอง ฟังดูอาจจะค่อนข้างวุ่นนะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วบรรยากาศไม่ค่อยวุ่นเท่าไหร่ เพราะว่าคนยังไม่ค่อยเยอะมาก เพราะว่าคนเนี่ยก็จะเข้ามาซื้อไปทานเองบ้าง หรือว่ามานั่งทานแบบสไตล์แบบชิลๆบ้าง เพราะตรงนี้เป็นบนดอยไม่ค่อยมีใครขึ้นมา นอกจากช่วงเทศกาลนะครับ ที่ค่อนข้างจะมีคนเยอะแน่นหน่อย ส่วนเมนูของทางร้านกาแฟปางขอนก็ตามนี้เลยนะครับ อเมริกาโน่ เอสเปรสโซ่ คาปูชิโน่ และก็เมนูชาเขียวชาพีชชามะนาวทั่วไปนะครับ ส่วนตัวที่ผมสั่งผมสั่งมอคค่าครับผม ราคา เจ็ดสิบ บาทมอคค่าเย็น พอผมได้รับกาแฟมาในส่วนของรูปร่างหน้าตานั้นดูปกติเหมือนกับกาแฟปางขอนด้านล่างทั่วไปเลยครับ ทีแรกผมก็ไม่คิดอะไรนะครับ แต่พอดูดเข้าไปสักหนึ่งปื๊ดเท่านั้นแหละพระเจ้าประคุณลุนช่องเอ้ย รสชาติมันหวานมันหอมมันนัว มันเตะลิ้นกลิ่นขึ้นจมูก มันบรรยายไม่ถูกเลยครับผม ไม่น่าเชื่อจริงๆครับว่ากาแฟบนดอยเนี่ยในทางขึ้นเขาขู่ขาขู่ขาขึ้นมาลำบากเนี่ยนึกว่าจะปกติแต่รสชาติเนี่ยบอกเลยว่าน่าอัศจรรย์เป็นอย่างยิ่ง ซึ่งประกาศนียบัตรที่ทางร้านได้แปะไว้เนี่ยไม่ได้แปะไว้เล่นๆนะครับ มีไว้เพื่อการันตีในส่วนของรสชาติกาแฟที่เข้มข้นถึงใจร้านนี้จริงๆเลย ใครมีโอกาสได้มาแวะเวียนจังหวัดเชียงรายและอยากดื่มกาแฟดื่มด่ำธรรมชาติเล็กๆน้อยๆนะครับ ก็สามารถขึ้นมาทานกาแฟปางขอนได้ที่ห้วยชมพูครับผม อาจจะขึ้นยากลำบากนิดหนึ่ง แต่ถ้าเกิดว่าได้ดื่มด่ำในส่วนของรสชาติแล้วเนี่ย ผมบอกได้เลยว่าคุ้มค่าถึงใจจริงๆ บรรยากาศแล้วก็วิวภายรอบของร้านก็จะเป็นในส่วนของภูเขาต้นไม้นะครับ ฉันจะรออยู่ตรงนี้เพื่อรอคุณ อย่าลืมนะครับ ถ้าเกิดว่าใครได้มีโอกาสเนี่ยขึ้นมาทานกาแฟปางขอนได้ ด้วยส่วนตัวนะครับ ผมซื้อกาแฟปางขอนแบบเมล็ดเนี่ยแบบบดแล้วเขาบดให้เดี๋ยวนั้นเลยครับผม เพราะเขาไม่บดทิ้งไว้เพื่อกลิ่นที่หอมกรุ่นอยู่เสมอ แถมราคาก็ไม่แพงด้วยนะครับ ที่ผมซื้อประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ หนึ่งร้อยแปดสิบ เท่านั้นเอง ก็จบแล้วนะครับสำหรับคลิปดื่มด่ำกาแฟที่มีรสชาติธรรมชาติถึงใจจริงๆ กาแฟปางขอนต้นตำรับที่ห้วยชมพูครับ ผมยังยืนยันและการันตีด้วยความเป็นส่วนตัวนะครับว่ารสชาติของกาแฟปางขอนต้นตำรับเนี่ยรสชาติหอมกลิ่นกาแฟแล้วก็ถึงใจกว่าร้านที่มีสาขาตามจังหวัดต่างๆในภาคเหนือจริงๆครับ และในวันนี้อาสาพาตะลุยต้องลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้อาสาพาตะลุยในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ